หน้าห้อยร้อยไหมยกหน้าทำไมมันถึงไม่เลิศนะคะ มาดูสาเหตุกันก่อนเลยนะ หน้าห้อยมันเกิดจากอะไรเธอ อันดับแรกเธอต้องรู้เลยนะ กระดูกทรุดนะคะทรุดตรงไหน หน้าแก้มนะคะ ข้างร่องจมูก ขมับนะคะ ใต้โหนกแก้มเธอกระดูกเธอทรุดนะคะ ไขมันเธออะฝ่อโดยเฉพาะบริเวณหน้าแก้มนะคะฝ่อตรงนี้นะแล้วมากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าใจไหมหญิงนะคะ ต่อมาอะไรอีก หนังเหี่ยวเธอ แก่แล้วหนังเธอมันก็เหี่ยวนะคะ ทีนี้ทำไมร้อยไหมมันไม่เลิศร้อยไหมคืออะไรคือไหม ที่มันมีเงี้ยงๆนะคะ เหมือนอะไร เหมือนลวดเธอคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ เขาก็ร้อยยังไงร้อยไปที่ชั้นไหน ร้อยไปที่ชั้นไขมันชั้นบน ชั้นไขมันมี2ชั้น ชั้นลึกชั้นตื้นนะคะ อันนี้ร้อยไปที่ไขมันชั้นตื้นนะคะ ร้อยจากบนตรงแถวเนี้ยเธอลงมาข้างล่างนะคะแล้วก็ให้เงี้ยงเนี่ยมันเกาะกับไขมัน แล้วก็ดึงขึ้นเข้าใจไหมคะ ประมาณว่าไขมันมันตกลง เธอก็ร้อยไหมแล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุเธอ เห็นดูสาเหตุไหมกระดูกทรุดได้แก้ไหมไม่ได้แก้นะคะ ไขมันฝ่อได้แก้ไหมคะ ไม่ได้แก้ใช่ไหมคะแค่ดึงไขมันที่มันตกลงเนี่ยนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปคืน ดึงขึ้นไปที่เดิมคืนนะคะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ไหมมันอะนะ เดือน2เดือนไหมมันก็เริ่มละลายเธอ พอไหมมันเริ่มละลายเกิดอะไรขึ้นเธออีที่เป็นเงี้ยงๆอ่ะมันเริ่มละลายเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่มีอะไรพยุงยกขึ้นไปข้างบนมันก็ตกลงมาคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนชอบบ่นไงเธอไปร้อยไหมกะว่าอยู่ได้เป็นปีค่ะนะคะ หน้าโหนกใหญ่อยู่เดือนหนึ่งความจะลดกว่าโหนกจะลดลงนะคะ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก เดือนที่2ที่3ไหมเริ่มละลายหน้าเริ่มตกมาคืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปจะบ่นกันว่าอยู่ได้เท่าไหร่อยู่ได้ประมาณ3เดือนอย่างมากก็6เดือนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าร้อยไหมไม่ดีเลยนะเธอร้อยไหมมันก็มีส่วนช่วยนะคะ แต่เราต้องทำหลังจากฉีดฟิลเลอร์ยกหน้านะคะ หมอบอกแล้วไงว่ากระดูกมันทรุดแต่ต้องฉีดเสริมกระดูกใช่ไหมล่ะเธอก็ต้องฉีดฟิลเลอร์นะคะ เสริมกระดูกบริเวณใต้ตาอย่างนี้นะคะบริเวณหน้าแก้มนะคะ ฉีดเสริมกระดูกบริเวณร่องแก้มปักลึกชิดกระดูกแล้วก็เสริมขึ้นมานะคะขมับบุ๋มกระดูกทรุดเธอก็เติมฟิลเลอร์ตรงนี้ค่ะ ทดแทนอะไรทดแทนกระดูกที่มันทรุด ทดแทนไขมันที่มันฝ่อลงนะคะ หน้าก็จะดึงขึ้น ฉีดฟิลเลอร์ใต้โหนกแก้มตัวเนี้ยเธอเห็นไหมตรงนี้ตัวนี้มันทรุดลงใช่ไหมล่ะฉีดฟิลเลอร์เธอก็ดึงเหมือนจะดึงขึ้นนะคะทีนี้พอฉีดฟิลเลอร์เธอหน้าเธอจะยกขึ้นเยอะแล้ว เธอค่อยร้อยไหม เสริมเข้าไปอีกให้มันเป๊ะให้มันเลิศเก็บให้มันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ก่อนแล้วค่อยร้อยไหมยกหน้าทีหลังมันจะเลิศ